สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ONDO Finance นะครับ ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงเลย เพราะเป็นการเชื่อมโลกการเงินแบบเดิมๆ เข้ากับบล็อกเชน เขาจับมือกับรายใหญ่อย่าง เจ พี Morgan BlackRock เอาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ มาทำเป็นโทเค็นได้เลย ใครที่สนใจเรื่องนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็กดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญสำคัญๆแบบนี้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ONDO Finance เนี่ยเขาก็เป็นผู้เล่นหลักๆ เลยนะคะ ในฝั่ง DeFi ที่ทำเรื่อง Real World Assets หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ ก็คือการแปลงสินทรัพย์ในโลกจริง ให้มาอยู่ในรูปโทเค็นบนบล็อกเชน มูลค่าตลาดตอนนี้ก็ไม่น้อยนะคะ สามพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว
สามพัน ล้านเลยเหรอครับ
ค่ะ ภายใต้การนำของคุณเนธานออมัน เป้าหมายหลักๆ ของเขาก็คือ อยากให้คนเข้าถึงพวกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือกองทุน อี ที เอฟ ง่ายขึ้นผ่านบล็อกเชนนี่แหละค่ะ
หืม การเอาของที่คุ้นเคยอย่างพันธบัตรสหรัฐ มาไว้บนบล็อกเชนเนี่ย มันน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วเรื่องการเชื่อมต่อกับ DeFi อื่นๆล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จุดเด่นของเขาเลยคือการเชื่อมต่อนะคะ เขาเชื่อมกับแอป DeFi ไปแล้วกว่า แปดสิบ แอป บน แปด บล็อกเชนหลักๆ เลยค่ะ ทั้ง Ethereum Solana Polygon
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ คือพอเครือข่ายกว้างขนาดนี้มันก็ช่วยเรื่องสภาพคล่อง การเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของ ONDO เองก็จะง่ายขึ้นตามไปด้วย แต่แน่นอนความท้าทายก็คือเรื่องการจัดการความซับซ้อน ความปลอดภัยเวลาทำงานข้ามเชนเยอะๆ แบบนี้ค่ะ
ครับ การมีพาร์ทเนอร์แข็งๆ นี่สำคัญมากเลย การที่เขาไปจับมือกับ Morgan Stanley BlackRock หรืออย่างล่าสุดกับ เจ พี Morgan เนี่ย มันช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
มีความหมายมากกว่านั้นอีกค่ะ อย่างเคสที่ทำกับ เจ พี Morgan และ Chainlink อะค่ะ ที่ทดลองซื้อขายโทเค็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐบน ONDO Chain Testnet อันนี้น่าสนใจมาก คือเขาใช้เทคโนโลยี Chainlink ซี ซี ไอ พี อันนี้ไม่ใช่แค่ส่งข้อมูลข้ามเชนนะคะ แต่เป็นโปรโตคอลที่ออกแบบมาเพื่อส่งคำสั่ง ย้ายมูลค่าข้ามบล็อกเชนเลย
อ๋อ ซี ซี ไอ พี
ค่ะ แล้วก็ใช้คู่กับเครือข่าย Kinxys ของ เจ พี Morgan ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์ม Onyx ที่เขาทำเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลระดับสถาบันอยู่แล้ว
การที่ เจ พี Morgan ซึ่งเป็นสถาบันการเงินใหญ่มากๆ ลงมาทดลองใช้เชนสาธารณะ ถึงจะเป็นแค่ testnet ก็ตาม มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับมุมมองของเขาต่อเทคโนโลยีนี้
บอกชัดเลยค่ะว่าสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ไม่ได้มองว่าบล็อกเชนสาธารณะ เป็นแค่เรื่องของคริปโตอีกต่อไปแล้ว เขาเริ่มเห็นแล้วว่า เออมันเอามาใช้กับสินทรัพย์การเงินจริง ๆ ได้นี่นา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน สร้างอะไรใหม่ ๆ ได้
ครับ
แต่ก็ยังเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะ การจะใช้จริงในวงกว้าง ก็ยังมีเรื่องกฎระเบียบเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องพัฒนากันอีกเยอะค่ะ
พอมีโครงสร้างพื้นฐานมี partner แล้วคำถามคือแล้วนักลงทุนล่ะครับ จะเข้าถึงโอกาสพวกนี้ผ่านผลิตภัณฑ์อะไรของ ONDO ได้บ้าง มีตัวไหนเด่นๆครับ
หลักๆ ก็มี สาม ตัวค่ะ ตัวแรกคือ U S D Y อันนี้เป็น stablecoin ที่มีพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นค้ำประกันอยู่ ให้ผลตอบแทนประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืม ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ก็เหมาะกับคนที่อยากได้ผลตอบแทนสูงกว่า stablecoin ทั่วไปหน่อย แต่ก็ยังผันผลต่ำ ตัวที่ สอง คือ O U S G อันนี้เป็นโทเค็นเหมือนตัวแทนกองทุน iShares Short Treasury Bond E T F ของ BlackRock
อ๋อ ของ BlackRock เลย
ใช่ค่ะ ส่วนตัวสุดท้าย O M M F อันนี้ก็จะมีกองทุนตลาดเงินสหรัฐหนุนหลังอยู่ ก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับพักเงินสั้นๆ ค่ะ
การที่มันมาอยู่ในรูปโทเค็นเนี่ยมันทำให้คล่องตัวขึ้น เยอะเลยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องที่เชื่อมกับ PayPal หรือ Mastercard ได้
ใช่เลยค่ะ อย่างล่าสุดเนี่ย คนที่มี PayPal U S D หรือ P Y U S D สามารถแปลงเป็น O U S G ได้ทันทีเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทันทีเลยเลยครับ ไม่ต้องรอ T plus ทูแบบเดิม
ไม่ต้องรอเลยค่ะ อันนี้คือแก้ปัญหาคอขวดของการลงทุนแบบเก่าได้เลย แล้วก็การที่ Ondo เป็นผู้ให้บริการ R W A เจ้าแรกบนเครือข่าย Multi Token Network หรือ M T N ของ Mastercard อันนี้ก็เปิดโอกาสให้พวกธุรกิจที่อยู่ในเครือข่ายเขาเข้าถึงผลตอบแทนจากพันธบัตรโทเค็นได้โดยตรงเลยค่ะ
ครับ น่าสนใจมาก อาจจะเป็นต้นแบบการใช้ R W A ในธุรกิจจริง ๆ ต่อไปได้เลย มาดูเรื่องราคาในตลาดกันบ้าง ตอนนี้ ONDO อยู่แถวๆ ศูนย์จุดแปดเก้า ดอลลาร์ อันดับประมาณ สามสิบห้า บน Coin Market Cap มูลค่าตลาดก็ สามพัน กว่าล้านดอลลาร์ ถึงจะยังต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้เมื่อธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แต่แนวโน้มทางเทคนิคตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โดยรวมยังดูดีนะคะ สัญญาณจากราคาปริมาณซื้อขายโมเมนตัมต่างๆ เริ่มฟื้นตัวค่ะ แล้วก็ตัว total value locked หรือ T V L ที่เป็นมูลค่าสินทรัพย์ที่คนเอามาฝากในแพลตฟอร์ม ก็เพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ไปเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า พันล้านดอลลาร์
โอ้โห เยอะมาก
ค่ะ ก็สะท้อนว่าคนเริ่มเชื่อมั่นมากขึ้น ส่วนแนวรับสำคัญสำคัญที่ต้องดูกันก็มีแถวๆ ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดหกหก ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ครับ มีมุมมองจากทาง Crypto Never Sleeps ของคุณนิโคอาราชิด้วย ที่เขามองว่า Ondo นี่ศักยภาพสูงมาก อาจจะขึ้นมาเป็นผู้นำตลาด R W A ได้เลย แล้วก็คาดการณ์ว่าอาจจะโตได้ถึง สิบ เท่าภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า แต่เขาก็ย้ำนะ ว่าอันนี้เป็นแค่มุมมองส่วนตัว ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน
ค่ะ มุมมองเชิงบวกแบบนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากปัจจัยพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง การได้ร่วมมือกับสถาบันใหญ่ ๆ แล้วก็ตัวตลาด R W A เองที่ยังมีโอกาสโตได้อีกเยอะมาก แต่แน่นอนค่ะ การคาดการณ์ราคามันก็มีความไม่แน่นอนสูงเสมอ สิ่งสำคัญจริง ๆ ก็คือ Ondo เขากำลังพยายามแก้ปัญหาที่มีอยู่จริงในโลกการเงิน คือการเพิ่มสภาพคล่อง เพิ่มโอกาสให้คนเข้าถึงผลตอบแทนจากสินทรัพย์ปลอดภัยได้ง่ายขึ้น แม้จะเป็นเงินที่พักไว้สั้น ๆ ก็ตาม
ครับ ก็นับว่าเป็นก้าวที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ในการเอาโลกการเงิน สอง ยุคมาเจอกัน สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วเทคโนโลยีแบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการความมั่งคั่งในระยะยาวไปได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ การที่สินทรัพย์จริง ๆ ถูกแปลงเป็นดิจิทัล ซื้อขายบนบล็อกเชนได้เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ตลาดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็อาจจะเกิดผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในวันนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ครบถ้วนเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดสาระสำคัญในโลกการการเงินดิจิทัลกันอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ